สวัสดีค่ะเด็กๆ นักเรียนไม่สามารถที่จะมาโรงเรียนได้นะคะ แต่นักเรียนสามารถที่จะจะดูคลิปนะคะ การเรียนรู้ของครูนะคะ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายรูปส่งงานทางออนไลน์ได้นะคะ วันนี้ครูนกจะแนะนำวิธีการส่งงานทางออนไลน์ของ นักเรียนชั้นระดับประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ นักเรียน นักเรียนไปที่ Google ก่อนนะคะ เมื่อเราคลิก Google ขึ้นมาแล้วนะคะ เราพิมพ์คำว่าครูนกสอนคอมก่อนนะคะ เสร็จแล้ว Enter เข้าไปเลยนะคะ นักเรียนจะเจอหน้าจอครูนกสอนคอมอันแรกเลยนะคะ เนื้อหาวิชาคอมพิวเตอร์ออกแบบโดยครูฉันทนาด้วงอุไรโรงเรียนนักประสิทธิ์นะคะ นักเรียนก็คลิกได้เลย เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนมาที่คลิกไปหน้าเว็บก่อนนะคะ เลื่อนลงมานะคะ ของเราปอะไรคะ ปสี่ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ นักเรียนก็คลิกได้เลยนะคะ อ่า นักเรียนจะเจอครูนก พี สี่ นะคะ ครูนกสอนคอมปสี่ นะคะ นักเรียนไม่ต้องไปไหนแล้วนะคะ ตรงนี้ หน่วยการเรียนรู้ของเรานะคะ มีทั้งหมด เจ็ด หน่วยนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปทบทวนความจำได้นะคะลูก นักเรียนเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ครูนกจะมีส่งงานออนไลน์ ปสี่ทับหนึ่ง ปสี่ทับสอง ปสี่ทับสาม ปสี่ทับสี่ สี่ทับห้า สี่ทับหก สี่ทับเจ็ด สี่ทับแปด สี่ทับเก้า นะคะ ให้นักเรียน คลิกไปที่ ห้องของเรานะคะ สมมุติว่าตอนนี้คุณนกอยู่ห้อง สี่ทับหนึ่ง คุณนกอยากส่งงานนะคะ คุณนกก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ส่งงานออนไลน์ ปสี่ทับหนึ่ง คราวนี้มันจะให้เลือกบัญชีในการส่งก่อนนะคะ นักเรียนอาศัย Gmail ของคุณพ่อคุณแม่ก่อนก็ได้นะคะ นักเรียนก็คลิกเข้าไปนะคะ สมมุติว่าอันนี้เป็น Gmail ของคุณแม่นะคะ ป้อนรหัสผ่านนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถัดไปนะคะ คราวนี้นักเรียนก็จะสามารถที่จะเข้ามาส่งงานได้แล้วนะคะ ชื่อคุณนกอยู่ สี่ทับหนึ่งใช่ไหมคะ ครูชื่อเด็กหญิงนะคะ พลอย สุขแก้วนะคะ เลขที่ สี่สิบสี่ นะคะ ครูก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะคะ เพิ่มไฟล์นะคะ นักเรียนก็กดตรงนี้เลยนะคะ นักเรียนเห็นไหมตรงนี้ นักเรียนทำงานที่กำหนดให้เสร็จแล้วนะคะ เขียนชื่อนามสกุลนะคะ ชั้น สี่ทับอะไรนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลขที่นะคะ ไว้ใต้ผลงานด้วยนะคะ แล้วค่อยถ่ายภาพผลงานนะคะ ส่งมาให้ครูนกนะคะ ทีนี้เวลาถ่ายภาพนะคะ นักเรียนถ่ายให้ชัดเจนนิดนึง ขอชื่อแฟ้มด้านบนด้วยนะคะ ถ่ายให้ครบนะคะ ทั้งหน้าจอเลยนะคะ พอนักเรียนได้ภาพแล้วนะคะ นักเรียนก็ไปที่คำว่าเพิ่มไฟล์ นักเรียนอาจจะใช้มือถือในการส่งก็ได้นะคะ ก็เข้าวิธีการตามนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็มาเลือกนะคะ ไฟล์จากอุปกรณ์นะคะ สมมุติว่าครูจะส่งงานนี้นะคะ ครูก็คลิกรูปนี้ไปนะคะ สมมุติอันนี้เป็นงานของเรานะคะ สมมุติอันนี้งานของครูนกนะคะ ครูนกจะส่ง ครูนกก็คลิกที่รูปเสร็จ Open นะคะ Open เสร็จนะคะ มันจะมีคำว่า Upload นะคะ นักเรียนก็คลิกคำว่า Upload ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อัปโหลดเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็กดคำว่าส่งนะคะ ตรงนี้นะคะ นักเรียนดูนะ ส่ง นักเรียนป้อนให้ครบนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ เลขที่ แล้วก็อัปโหลดไฟล์มานะคะ เรียบร้อยแล้วก็กดส่งได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็บอกว่าเราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้วนะคะ นักเรียนไม่ต้องส่งคำตอบเพิ่มนะคะ ถ้าเป็นงานเดิมนะคะ ถ้ามีงานใหม่นักเรียนค่อยส่งนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ นักเรียนทำงานเสร็จแล้วอย่าลืมส่งนะคะ อืม แล้วพบกันใหม่นะคะ เดี๋ยวในงานต่อๆไปนะคะ